ฉันจะจำจนวันตาย แต่ตอนนี้ฉันอยากให้คุณช่วยอะไรสักอย่างหนึ่ง อย่ายุ่งกับคนพวกนี้เลย ฉันเป็นคนเน้นเรื่องความสะอาดแม้กระทั่งเวลากิน
สวัสดีครับ วันนี้เรา เรามา
ไม่ต้องโกหก
พูดคุยถึง hicapa ตัวนี้เนาะ
รู้ไหมเขาทำอะไรตอนเขาเสร็จ
นะครับ ก็เป็น LimCat SpeedCat นะครับ
เขาเอาปุ๋ยสอง
ที่ได้ขึ้น
บอกว่า
มาจากหลายยี่ห้อนะครับทั้งของแต่งของเดิมมารวมกัน
เธอมีโอกาสแค่หนึ่ง บอกว่าเธอรักฉัน
เนาะ นะครับ
และถ้าฉันเชื่อ
นะครับ ตัวนี้เรามาดูนะครับชุดบนก่อนนะครับ
คุณรู้ว่าเขาเป็นใคร
ชุดสไลด์ข้างบน
แต่คุณปล่อยให้เขาตามมา
มีอะไรบ้างนะครับตัวสไลด์นะครับ สไลด์ก็เป็นของ Army นะครับ
คุณโกหก
ตัว LimCat
แต่ฉันจะบอกให้
ห้าจุดหนึ่ง นะครับ LimCat SpeedCat
ที่ผ่านมาฉันบอกว่าฉันแคร์คุณ
ครับ Army ก็จะมีสองตัวเนาะ มี SpeedCat กับ Battle Cat
ไม่
นะครับ Battle Cat จะเป็นสี่จุดสาม
ฉันรักคุณ
นะครับ ชุดท่อนอก
เรื่องดีๆทั้งหมดเป็นเรื่องจริง
กับ guide rod นะครับ
ตอนที่คุณลำบากใครก็ช่วยพยุงคุณขึ้นมา
ก็เป็นของ Army เลย นะเป็นของ Army เลย เพราะว่า
มีฉันคนเดียว
จะมีขนาดยาวกว่าตัวของ อ่า เอ เอ็ม นะครับ สไลด์นี้แบบนี้นะครับ จะมีสองยี่ห้อคือมี Army เอ เอ็ม ผมไม่แน่ใจว่า ห้า เค ยู ด้วยไหมนะครับ แต่น่า น่าจะใช่ ห้า เค ยู ด้วยเป็นสามยี่ห้อเนาะนะครับ ตัวนี้ก็ศูนย์หน้า ศูนย์หน้าเป็นของ Fiber Optic นะครับ ศูนย์หลังเป็นของ โตเกียวมารีนะครับ เป็นศูนย์ปรับได้ ตอนแรกใช้ศูนย์โลหะนะครับของ ห้า เค ยู รู้สึกว่ามันหนักไปนะครับ แล้วก็มาดูนะครับ ในส่วนของชุด ชุดท่อนะครับ ท่อในนะครับ เป็นของ Maple Leaf นะครับ เค ซี เจ็ด นะครับ เค ซี เจ็ด ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบแปด มิลลิเมตรนะครับ ฮอปนะครับ <coughs> ตัวเรือนก็เป็นของ Maple Leaf นะครับ Maple Leaf เหมือนกันนะครับ ส่วนยางฮอปนะครับ ยางฮอปก็เป็น Maple Leaf เหมือนกันนะครับ สีเหลือง เห็นไหมนะครับ สีเหลืองเนาะ ชุดสูบนะครับ สูบ สูบเป็นของเอท <coughs> นะครับ ตัวเอทตัว long version นะครับ ที่เป็นขายาวเนาะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเตะลูกนะครับ ให้ลูกขึ้นสำหรับคนที่ใส่หรือเรียงยาง buffer เนี่ยที่เยอะนะครับ ของผมก็เรียงไว้เยอะเนาะ ยาง buffer ก็เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเส้นนะครับ เจ็ดเส้นก็มาเป็น guide rod สองท่อน แต่มันไม่มีสปริงเหมือนของคาวๆหรือว่าของลูกี้นะครับ ที่เป็นโช้คเนาะ ผมก็เลยใช้เรียงยางเยอะหน่อย สปริง recoil นะครับ ตัวนี้ก็เป็นร้อยสี่สิบนะครับของ เอ ไอ พี นะครับ แล้วก็ตัวโครงสูบเป็นโครงสูบเดิมนะครับ แต่หัวสูบเป็นของ Panther นะครับ หัวสูบแต่งหัวสูบ O-ring นะครับ อ่า ทีนี้ เรามาดูชุดล่างบ้างนะครับ ชุดล่างนะครับ ตอนแรกผมใช้ grip นะครับของโตเกียวมารุอิ เนาะ แต่ว่าตอนนี้ได้เปลี่ยนเป็นของ V นะครับ รู้สึกว่ามันจับถนัดมือกว่านะครับ และคมกว่า ล็อกมือ feeling ได้ดีกว่านะครับ ที่ checker มัน นะครับ ส่วนไกนะครับ ไกก็เป็นของขาวๆนะครับ ชุดยิง ชุดยิงเป็นของโตเกียวโมริทั้งหมด ครับด้านในทุกชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนกสับเซีย ไฟล็อก นะครับ ตอกวาล์วนะครับ disconnector นะครับ เฟรมก็เป็นเฟรมของโตเกียวโมรินะครับ เฟรมของโตเกียวโมริที่เอาไปทำสีเจาะ เจาะเฟรมมานะครับ เพื่อความสวยงามและลดน้ำหนักเนาะ สีชมพูนะครับ เซฟ เซฟก็เป็นของโตเกียวโมริ นะครับ ส่วนหลังอ่อนเป็นของโตเกียวโมรินะครับ แหนบสามชายนะครับ เป็นของการ์เดอร์นะครับ แล้วก็บอแม็ก คร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู feeling ไกนะครับ feeling ไกตัวนี้นะ
แต่ผมตั้งใจกินมาตั้งหลายชั่วโมงเลย
นะค่อนข้างคม เหลือระยะฟรีนิดนึงนะครับ ก็ได้เซตไกคมไกนิ่ม ไว้แล้ว นะครับ หลังอ่อนทำงานปกติ นะครับ เซฟทำงานปกติ ก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ใส่ไฟฉายก็เป็นแบบ tactical นะครับ
ขอฉันจบแป๊บนึง
ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ความแม่นยำก็ โอเคเลยนะครับ
ว่าไงนะ